การบำเพ็ญทางด้านธรรมะก็เช่นเดียวกับเราทํามาขายเรื่องธีรกําการค้าขายหรือติจการต่างๆของเราแต่กิจการต่างๆนั้นมันมันก็ไม่แน่นะทําให้ผู้ทําได้มีความเพลินเช่นการค้าขายแลยิ่งมีรายได้มากเพียงไรก็ยิ่งทําให้ผู้ค้าขายนั้นมีแก่จิตใจแก่จิตแก่ใจ ก็เพลินดูดดื่มมีความอุตสาห์พยายามที่ต้องทํามีจิตใจฝักใฝ่อะไรที่บากทั้งสี่ก็ไปรวมู่ที่นั่นเหมือนกันคือพอใจในงานของตนเองพอเห็นผลรายได้ปรา,ากฏขึ้นมาเป็นลนํำดับําับการปฏิบัติธรรมก็เช่นเดียวกันไม่มีอะไรผิดกันแต่ผลปรากฏภา,ายในจิตใจเท่านั้นไม่ได้ปรากฏออกมาเป็นด้านวัตถุเช่นเดียวกับกางานทั้งหลายมีการค้าขายเป็นต้น อันหนึ่งเป็นงานจิตใจเป็นงานทางด้านจิตใจเป็นผลที่เกิดขึ้นทางด้านจิตใจรู้เห็นอยู่ทางด้านจิตใจอันหนึ่งเป็นด้านวัตถุขนขวายทางด้านวัตถุปรากฏรู้เห็นได้มาเสียไปทางด้านวัตถุแต่อย่างไงก็ตามเมื่อมีผลรายได้ปรากฏขึ้นจากงานนั้นๆแล้วผู้ทำก็เป็นเหตให มีความดุดดื่มหรือพออบพอใจขยันหมั่นเพียรต่อกิจการนั้นไม่มีความคิดอ่านแต่กลองไปด้วยความพอใจงานทางด้านธรรมะก็เช่นเดียวกันผู้ทําการค้าขายที่แรกก็ยอมไม่ค่อยทราบเอามีขาดทุนบ้างเป็นธรรมดาบางทีก็เสียค่าเสียกยีให้ลูกค้าบ้างอะไรบ้าง ที่มีความผิดพลาดไปมากน้อยอย่างไรนั่นมันก็กลับมาเป็นครูเครื่องพรามสอนตนเองให้มีความฉลาดและอุดช่องโหว่เข้าไปโดยลําดับต่อไปก็มีความรอบคอบและทานกับเหตุการณ์ทางด้านธรรมะก็เช่นเดียวกันการ<ม>ปฏิบัติที่แรกผลไม่ค่อยปรากฏเพราะเรากำปั้นตีินเนี่ย่ายเข้าไปปุ่งตั้งปึ่งตั้งสติไม่ทราบเป็นยังไงปัญญาไม่ทราบเป็นยังไงเห็นท่านเดินยังกรมก็เดินกับท่านนั่งภาวนาก็นั่งกับท่าน เห็นท่านทำาราก็ทําทแต่อาการของทีตท่านทํางานนั่นแสดงในงานนั้นเราไม่มองเห็นเห็นแต่กิยาภายนอกคือเดินจงกรมนั่งสมาธิเป็นต้นเราจึงไม่ทราบวิธีการอันนี้ก็เรียกว่าม,มีผิดมีพลาดเป็นธรรมดาผลไม่ค่อยปรากฏทำมาผิดจากหลักนั้นแล้วผลก็ไม่ค่อยจะปรากฏเราก็ทําให้ของขี้เกียจเพราะไม่ปรากฏผลรายได้ขึ้นมา เหนือเนะการอบรมจากครูจากอาจารย์โดยสม่ำเสมอสิ่งที่เราไม่เคยรู้หรือสิ่งที่เราผิดพลาดไปก็ทําให้ระลึกได้ว่าเราทําอย่างนั้นผิดไปท่านสอนในนี้เป็นความแน่ใจเป็นความมั่นใจเราก็พยายามนําวิธีที่ท่านสอนโดยทางที่ถูกนั้นเอาไปยึดปฏิบัติดําเนินตามผลก็ไห้ปรากฏขึ้นมานั่มี่เรียกว่างานทางใจการเดินจงกรมนั้นเป็นอิยาบทันของส่วนร่างกาย การนั่งสมาธิก็เช่นเดียวกันแต่งานของจิตจริงๆนั้นคือกิริยาของจิตที่คิดอ่านแต่จรองหรือกำหนดหน้าที่การงานของตนให้อยู่ในช่องทางไม่ผิดจากไปนอกรูนนอกทางนี่ชื่อว่างานของจิตเช่นขั้นเริ่มแรกเรากำหนดพุทโธก็ตามอนาปานสติก็ตามมีสติระลึกรู้อยู่กับงานของตนนั้นเท่านั้นนี่เรียกว่าเราทำงานในวงเฉพาะยังไม่กว้างขวางพอยังไม่ทราบไม่สามารถสติปัญญายังไม่พอ ก็ต้องทําตามจุดเฉพาะนี้ก่อนเมื่อตั้งนาตั้งตาทาโดยเฉพาะไม่ขาดหน้าคาดหลังอดีตอนาคตให้มีปัจจุบันเป็นจุดที่ทํางานใจก็ย่อมได้รับความสงบเมื่อใจรับความสงบผลก็ปรากฏขึ้นมาว่าเป็นความสุขความสุขที่เกิดขึ้นจากใจสงบเป็นอย่างนี้นานเริ่มทราบแล้วผลของงานเริ่มปร,ปรากฏขึ้นมาแล้วหนั่งก็พยายาม แล้วเป็นเชื่อแห่งความเชื่อความนั่งใสขึ้นมาแล้วเป็นสายทางอันหนึ่งที่จะให้มีการติดตามผลงานของตนที่ผ่านมาแล้วนั้นให้เป็นผลงานขึ้นในปัจจุบันอีกในวาระต่อมาต่อมาเป็นลำดับในวาระต่อไปเป็นลำดับนี่เรียกว่าง,งานของจิตและผลงานของจิตในขั้นนี้ แล้วการทําอยู่โดยสม่ําเสมอด้วยความตั้งใจสําคัญที่ความตั้งใจสําคัญที่สติไม่ไม่ขึ้นอยู่กับว่าเราเคยทํามาหลายปีหลายเดือนเราเคยเป็นครูเป็นอาจารย์คนเราเคยเรียนมากศึกษามากเราเคยได้ยินได้ฟังมามากไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งเหล่านี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับปัจจุบันธรรมในขณะที่ทําอย่างเดียว แล้ไม่ขึ้นอยู่กับคำว่าเราโง่เราทัลาเหล่านี้ไม่ขึ้นทั้งหมดแต่มาขึ้นอยู่กับวงเฉพาะคืองานที่ตนทําในรั้นในขนาดนั้นสติได้อยู่กับงานนั้นหรือไม่มีความสืบต่อกันประการใดบ้างหรือขาดวักขาดตอนไปอย่างไรบ้างนี่เราสังเกตตรงนี้เรียกว่าเป็นผู้ประกอบงานโดยความสืบต่อความพิพจารณาคือความมีปัญญารอบอยู่ ตามฐานะแห่งปัญญาของเราหรือม,มีสติคุ่น่างานเอาขั้นสติสัก่อนว่ามีสติกระลึกรู้อยู่ในวงงานของเราเท่านั้นเมื่อการทําอย่างนี้นั้นผลไม,ไม่ค่อยจะผิดกล้าไปถ้าผิดจากที่ว่านี้ไปแล้วไม่ค่อยได้ผลอย่างที ไปพินกับสิ่งนั้นไปอินกับสิ่งนี้อยู่หนึ่งาการศึกษามากรู้มากมิขีอ่านใจตรองอะไรคำนองนั้นอันนี้ให้ใหยกเว้นทั้งหมดในขั้นรื้อแรกจะนําเข้ามาสนใจไม่ได้จะทํางานในวงปัจจุบันนี้ให้เสียไปเมื่อได้ทาจนปรากฏผลขึ้นมาครั้งนี้ครั้งนั้นหลายครั้งหลายหนแล้วความคล่องแคล่วของจิต ก็จะเริ่มปรากฏขึ้นมาคําว่าความคล่องแคล่วหรือความทานานของจิตนี้นั้นไม่ได้เป็นความคาดหมายของผู้ทำความคาดหมายเอามาใช้ในวงปฏิบัตินี้ไม่ได้เลยพูดง่ายๆเอาอย่างนี้เพื่อเป็นที่เข้าใจสําหรับท่านผู้ปฏิบัติทั้งหลายต้องเป็นเรื่องธรรมชาติทานานก็ปรากฏความคล่องแคล่วในตัวเองไม่ใช่ทานานด้วยความคาดความหมายสติเร็วยังไงบ้างช้าอย่างไรบ้าง ปัญญารวดเร็วหรือช้าอย่างไรบ้างมีความละเอียดละออย่างไรบ้างขณะที่กําหนดจิตอารมณ์ก็กจิตมีส่วนหยาบส่วนละเอียดอย่างไรบ้างในวันนี้ในขณะนี้สติรู้อยู่เสมอนี่ให้นี่เรียกว่าไม่คาดไม่เดารู้โดยหลักธรรมชาติถ้าสติจะทันกันก็ให้ทันในหลักธรรมชาตินี้เมื่อความํำนานของ ของสติมีแล้วสติจะทันในในหลักธรรมชาต,ติของตัวเองตัวเองของตัวเองตัวเองเลื่อยไปเลื่อยไปนี่ชื่อว่าถูกต้องตามหลักการปฏิบัติในวงปฏิบัติที่ท่านปฏิบัติกันเมื่อได้ดําเนินไปตามกรอบแห่งรมท,ที่ถูกต้องหรือในวงแห่งการปฏิบัติที่ถูกต้องย่อมจะปรากฏผลขึ้นมาเลยเลยแต่เคยมีความพุ้งซ่านบุมบาขนาดไหนทยศขนาดไหนก็เถอะ ความประโยชน์นั้นเป็นเรื่องของกิเลสเราก็ทราบกันแล้วก, 5, การดัดประยชน์นั่นก็คือธรรมเวลานี้เราเราบำเพ็ญธรรมเพื่อการดัดกิเลสดัดความประยชน์เหล่านัน้นะเมื่อกําลังพอกันแล้วความประยชน์นั้นมันก็ลดตัวของมันลงไปเองถ้าติดปัญญาก็ค่อยทันกันไปโดยลำดับน,นี่เรียกว่างานงานของจิต ผลแห่งงานได้จากความสงบร่มเย็นเป็นสุขมีความคล่องแคล่วภายในจ,ใจิตใจคล่องแคล่วด้วยสติคล่องแคล่วด้วยปัญญาคล่องแคล่วได้ทาความภาคเพลียนไม่อิดอาเหนื่อยหน่ายเพราะผลเป็นเครื่องดึงดูดจ,จิตใจให้มีความขยันหมั่นเพียรนี่เป็นผลตอนหนึ่งระยะต่อไปก็เริ่มแรกขึ้นไปเรื่อยๆเช่นเดียวกับเด็กค่อยโตขึ้นมาโตขึ้นมา เพราะการบำรุงรักษาโดยถูกต้องจิตใจเมื่อได้รับการบำรุงรักษาโดยถูกต้องอยู่โดยสม่ำเสมอก็จะแสดงความคล่องแคล่วแก้วกล้าหรือมีความชำนิชำนาญผลที่ปรากฏก็คือความสงบร่มเย็นปัญญาที่จะสอดส่องมองทะลุปัญญาแง่ต่างๆซึ่งเคยไม่เคยรู้เคยเห็นไม่เคยสอดส่องไม่เคยเข้าใจก็จะค่อยเข้าใจไปโดยโดยลำดับๆสิ่งที่มีอยู่ที่ผ่าน้าหูใช้ตาอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่มี ไม่ไปสะดุดสติปัญญาให้รับทราบให้คน้นคว้าให้พิจิตริจณาให้เข้าใจก็จะรับทราบเพราะจะเข้าใจทั้งข้างนอกทั้งข้างในจะวิ่งเข้ามาเพราะอำนาจของสติปัญญาเป็นเครื่องจะทําให้รับทราบจะเป็นเครื่องให้เข้าใจในสิ่งทั้งหลายมีคำเรียกว่ารู้ในหลักธรรมชาติแห่งธรรมทั้งหลายที่มีอยู่ทั่วไปทั้งภายนอกภายในเต็มโลกเต็มท้องสารนี่ก็เรียกว่าการทํางาน เรียกว่าผลของงานเป็นลําดับลาดับจะไปอยู่ในสถานที่ใดก็ตามงานนี้ไม่ลดละผู้ปฏิบัติงานเรียกว่าอริยทรัพย์คือทราบภ,ภายในถึขวาย,ยู่ภายในตัวใจของตัวเองจะอดจะอิ่นลําบากลําบนอยู่ที่ร่มไม้ภูเขาในตามถาม้าตามซอกเขาที่ไหนก็ตามงานอันนี้เป็นเป็นงานที่ทําอยู่ในสถานที่นั้น ไม่ลดละความทาาเพียนผลที่จะพึงได้รับก็ต้องเป็นไปโดยลําดับลําดับเดี๋ยวอริยผลค่อยปรากฏขึ้นมาเมื่อสติปัญญามีความสามารถแก้วกล้าเราจะออกค้นตามล่าก่เหล็สที่นี่นะกิเลสไปเที่ยวยุ่งวุ่นวายกับเรื่องอะไรไปเที่ยวกวาเที่ยว ต้อนอะไรมาผูกมามัดตัวเองมาให้ตนเองเป็นผู้แบบผู้หามเป็นภาระให้กวด่วงมากมายได้จากประทานเป็นผู้เป็นเจ้ายึดถือมาวี่เล่ก็ตามล่าขึ้นตามล่าคือตามค้นคว้าให้ทราบเหตุทราบผลว่าสิ่งนั้นคืออะไรแล้วไปหลงรักหลงชังหลงติดก,กับสิ่งนั้นเพราะเหตุใดอันนั้นคืออะไรค้นดูให้เห็นสภาพนั้นโดยชัดเจนด้วยปัญญาแล้วก็มาทราบความ คิงของตนอีกว่าเป็นผู้หลงสิ่งนั้นเพราะตนเป็นผู้พิจารณาให้รู้แล้วก็มาทราบโทษแห่งความเป็นหองตนโดยลำดับลำดับหนึ่งการพิจารณาแง่อื่นก็ตามที่จะมาผัดสัมผัสทางหูเขาตําหนิเราหรือเขาตําหนิใครก็ตามเขาชมเราหรือชมใครก็ตามความติความชมนั้นเป็นธรรมเป็นโลกธรรมหรือเป็นธรรมหนึ่งอันหนึ่งที่จะเป็นเครื่องสะดุดใจให้เราพิพจารณารู้ ตามความจริงแล้วปล่อยวางไว้ตามธรรมชาติแถมความตนิตรจิชมของสิ่งนั้นๆหรือของคนนั้นๆนี่เราได้สติปัญญาโดยลำดับดลบมีเรียกว่าเราเรียนให้รู้ความจริงทางตา,าเห็นอะไรพบอะไรเข้าพิจารณาหูทางจมูกทางลิ้นทางกายที่สัมผัสเรื่องอะไรใจปรุงแต่งเรื่องอะไรเรื่องดีเรื่องชั่วเรื่องสุขเรื่องทุกข์เรื่องอดิตเรื่องอ,องนาคต ตลอดถึงปัจจุบันที่ปรุงแต่งขึ้นมานี้ปรุงแต่งเรื่องอะไรเป็นเรื่องอดีตรหรือเรื่องอนาคตเรื่องดีหรือเรื่องชั่วมันจะค้นคว้ากันโดยลำหนับลำหนานี่ชื่อว่างานงานของจิตผลที่จะพึงได้รับก็คือความเข้าใจแล้วปล่อยวางสิ่งที่เคยนหนักห่วงท่วงจิตใจมาโดยลำหนับเป็นเวลานานแล้วค่อยปล่อยวางลงได้ด้วยอำนาจของสติปัญญาเพราะความเพียรเป็นเครื่องหนุหนหลัง และทราบโดยลำดับลำดับเช่นนี้นี่ก็เรียกว่าผลของงานสติปัญญามีความสามารถหรือมีความแกล้กลาหาขนาดไหนงานก็ยิ่งกว้างขวางออกไปคือกว้างขวางหมายถึงว่าเท่วตามต้อนตามล่าที่เลนี่เลนคืออะไรก็คือความสําคัญออกไปจากความสําคัญหมายของใจนี่เองนี่เองแต่ถ้าเราจะว่าความสําคัญนั้นสาคัญนั้นหมายนี้เป็นกิเลนอย่างเดียว มันก็ไม่ทั่วถึงมาละเอียดต้องไปเปิดเผยอันนั้นให้มันเห็นซะก่อนเช่นม,มีสิ่งปิดบังไว้ในภาชนะใดก็ตา,ามย่อมจะเกิดความสงสัยแล้วเป็นอุปทานความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นได้จึงต้องไปคลี่คลายนั้นดูให้ดีละเอียดถี่ถ้วนให้จิตได้เห็นว่าเปิดออกมาแล้วมีอะไรอยู่ในนั้นไม่มีอะไรเนี่ยแล้วใครเป็นผู้สาคัญว่าสิ่งนั้นมีสิ่งนี้มีและเกิดความสงสัยและไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นก็คือใจนะเมื่อ เปิดเผยให้ใจดูแล้วใจก็สัยสงสยแล้วถอนตัวกลับมาถอนตัวกลับมาเนี่ยที่ท่านพิจารณาสิ่งภายนอกเพื่ออย่างนี้เองพิจารณาภายนอกแล้วก็ทราบเรื่องภายในพิจารณาภายนอกแล้วก็ทราบเรื่องภายในถ้าเราจะพยายามให้ทราบเป็นเรื่องภายในโดยพิจารณาภายนอกสิ่งที่มีความสงสัยอยู่ภายนอกก็คือจิตมันก็ลงไม่ได้มันถอนตัวของมันไม่ได้เมื่อได้เห็นชัดเจนแล้วมันก็ถอนของมันมาเองจึงต้องมีทั้งภายในภายนอกเป็นเครื่องประกอบกันไปโดยลําดับ ของการพิจารณาอันนี้เมื่อพิจารณาภายนอกจนตลอดทั่วถึงทราบอย่างกระจัดแล้วไม่ต้องบอกอเร่องความปล่อยวางแล้วการที่จะไปสนใจกับสิ่งนั้นๆภายนอกมันก็ปล่อยให้มันเองไม่สนใจมีความสัมผัสหรือดูดดื่มอยู่ในจุดใดก็จะพิจารณาเข้ามาพิจารณาเข้ามาที่นี่ก็กลายเป็นวงแคบเข้ามาแล้วที่แรกมันกว้างปัญญาในขั้นหนึ่งเหมือนกระทบโลกธาตุจะหวั่นไหว เพราะปัญญามันวิ่งถะเต็มที่กว้างขวางมากมายลึกลึกก็ลึก,ลก,ก,ลกสูงก็สูงกว้างก็กว้างไปที่ไหนมันพิจารณาไปหมดด้วยความรุ่นเริงด้วยความเพลิดเพลินด้วยความสนใจอยากรู้อยากเห็นสิ่งนั้นๆเมื่อรู้เมื่อเห็นแล้วก็ปล่อยวางไปโดยลําดับลาดับแล้วถอนเข้ามาถอนเข้ามาเนี่ยพู่ยังไงตามล่าที่เหลือของตัวเองนั่นแหละซึ่งมันไปเที่ยวซุ่มซ่อนอยู่กับสิ่งนั้นสิ่งนี้ ตรงกระทั่งรู้แจ้งเห็นจริงแล้วถอนตัวเข้ามาถอนตัวเข้ามาเอาในวงธาตุวงขันก็พิจารณาเข้าไปอีกเช่นเดียวกันเมื่อปัญญาได้สอดเข้าไปในตรงไหนได้แทรกเข้าไปตรงไหนความจริงความรู้ความเข้าใจมันจะต้องเกิดขึ้นโดยลํหนักลํหนับเข้าใจที่ตรงไหนก็ปล่อยวางกันไปเนี่ยถ้าเรียกว่าฆ่ากิเลสก,ก็ถูกเรียกว่าล่ากิเลสก,ก็ถูกแล้วก็ขุดค้นสิ่งที่ลี้ลับอันทําให้ใจตงสงใสึ้นมาให้ใจได้รู้ได้เห็น แล้วหายสงสัยก็ถูกแล้วแต่เราจะพูดอย่างไรเหล่านี้เรียกว่าทํางานและเรียกว่าผลของงานด้วยกันทั้งนั้นในทางด้านปฏิบัติผลของทมงานของธรทำจนกระทั่งสติปัญญามีความคล่องตัวนั่งที่เคยพูดแล้วหมุนตัวเป็นเกลียวทั้งวันทั้งคืนมีความรุ่นเรืองมันเถึงด้วย งานและผลของงานที่ได้ก็เหมือนกับเศรษฐีที่เพลินในรายได้นั่นเองอยู่ที่ไหนก็เพลินคิดกันอยู่ตลอดเวลาวิ่งเต้น,นขว้ญขายิาง่งื่อยเนี่ยเศรษฐีมันยิ่งมีความขายันคนจนเท่าไหร่ยิ่งขี้เกียจผ,ผิดกันนะเศรษฐีแทนที่จะนั่งจะนอนสบายสบายเพราะอะไรก็มีอยู่แล้วโดวยสมบูรณ์ไม่เป็นอย่างนั้นกพยิง่งวิ่งเต้น,นขว้ายิ่งขยันหมั่นเพียรคนที่จนแทนที่จะวิ่งเต้น,นขว้ขวายิ่งขย ได้มากองเขีบกับขี้เกียจนักผู้ปฏิบัติก็เหมือนกันนักธรรมะแต่ยังไม่รู้ไม่เห็นอะไรแล้วก็ขี้เกียจพอรู้พอเห็นพอเข้าอกเข้าใจเข้าไปบ้างก็เพิ่มความขายันหมั่นเพียรขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งรู้เข้าอกเข้าใจลึกซึ้งเท่าไรยิ่งมีความขายันหมั่นเพียรเป็นกับตาก็ไม่ว่าขอให้รู้ให้เห็นขอให้ได้ให้ถึงน,นันมันหมุนมันไปเองเอาจนกระทั่ง,ลง,ล,ล,งล,ลงทะเลหลวงจะตูหมดสมุดนั่นแหละอย่าลงทะเลหลวง นั้นก็หมดปัญหาหมนเองเรื่องความภาคเพียนที่หมุนตัวเป็นเกลียวที่ำมาจากนั่นก็หยุดเองจะหมุนไปไหนสิ่งที่จะหมุนจะฟาดจะฟันมันแหลกไัหมดมันก็มีอะไรที่จะหมุนจะฟาดจะฟัจนจะฆ่ามันจะแก้เพราะมันแ,นแก้หมดแล้วนี่เรียกว่าผลสมบูรณ์อริยผลโสดาปฏิผลสกิทาคาัผอน,อนาคาผลอนาคันผลอราหัตตาผลก็ขึ้นไปโดยลําดับลำหน่ำดับถึงผลสุดท้ายก็ นิพพานสมบัติเนี่ยอาหารตะผลกับนิพพานสมบัติก็ไม่มีอะไรผิดแปลกกันเมื่อถึงขั้นอาหารตะผลโดยสมบูรณ์แล้วก็คือนิพพานสมบัติโดยตรงนี่สมบัติของท่านผู้ปฏิบัติทั้งหลายมีผลไปโดยลําดับลําดับเนี่ยงานอันนี้เป็นงานทางหน้านจิตใจเป็นงานรื้อถอนกิ่รทีโลกลุงรังอยู่ภายในจิตใจให้ออกในจิตใจมีความสว่างกระจ่งางแจ้งออกมาโดยลําดับลำดับ ขายแสงมาตามคุณภาพของตนที่เป็นสิ่งที่มีคุณภาพมากโดยธรร,ธร,ร,ธร,รมชาติของจิตแต่พอถูกปกคลุมหุ้มห่อไว้ในด้วยสิ่งที่หาคุณค่าหาราคามาได้ด้วยสิ่งสปกปรกโซมงจึงต้องําจัดตัดเตาสิ่งเหล่านี้ออกด้วยอํานาจแห่งธรรมท,า,ทาแก้ทิเล่เมื่อแก้ทิเล่แลนะ้วทำฝ่ายผลก็แสดงตัวขึ้นมาได้จากจิตที่บริสุทธิ์เต็มที่นี่เป็นผลแห่งการปฏิบัติ มีเป็นผลแห่งงานทางด้านธรรมะที่ผู้ปฏิบัติทั้งหลายได้ดำเนินมามีพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกท่านเป็นประธานเป็นผู้ดำเนินมาก่อนจนกระทั่งถึงพวกเรางานนี้ก็ดำเนินไปตามแบบที่เราที่ท่านเคยดำเนินเราดำเนินตามท่านอย่างนั้นไม่ผิดเพราะงานแก้กิเลสไม่มีอะไรผิดกันกิเลสเป็นประเภทเดียวกันกับอยู่ในหัวใจของเราการแก้กิเลสจึงต้องเอาเครื่องมืออันเดียวกันคือมัชฌิมาปฏิบัติและแต่ความถนัดของ ผู้นั้นจะมีเจตคติที่สายหนักมาในเอามาขุดมาค้นเอามา,ชาใช้เกิดประโยชน์แก่ตนแต่รวมอยู่ในหลักมัชฌิมาอันเดียวกันผลที่ผมได้รับก็คือความบุดพ้นไปโดยลำหนักลำหนักจนกระทั่งถึงบุดพ้นได้โดยชิงไม่มีอะไรเหลือนี่คือผลโดยสมบูรณ์ในทางด้านธรรมะเรียกว่าอาริยผลที่เกิดขึ้นจากการกระทําทางด้านจิตใจยึงขอให้ท่านผู้ปฏิบัติทั้งหลายลำนำมรพิจารณา ให้ปรากฏขึ้นภายในจิตทั้งตนดังที่กล่าวมานี้จิงขอยุตยจิตเพียงเท่านี้